ราศีพิจิกนี่นะคะ เจ้าชะตานะคะ
ครับ
ราศีพิจิกค่ะอาจารย์ขานี่ค่ะ เจ้าชะตานี่เป็นดาวอังคารใช่ไหมคะดาวอังคารนี่เป็นดาวที่มีความเข้มแข็งเนาะตัวเจ้าชะตาเองก็มีความเข้มแข็ง
ครับ ครับ แล้วไปเป็นลาภกับตัวเองด้วย
เป็นลาภกับนี่ค่ะเดือนตุลาคมเนี่ยต้องบอกว่าวันที่1
วันที่1 2 เนี่ย 1 2
2นี่นะคะ
ครับ
ราศีพิจิกนี่เป็นลาภนะคะเป็นลาภเลยฉะนั้นเนี่ยตัวเจ้าชะตาไปอยู่ลาภก็แปลว่าตัวเจ้าชะตาเนี่ยเดินเข้าไปหาลาภนั้นจะทำอะไรคิดอะไรประสงค์สิ่งใดอะไรต่างๆเนี่ยนะหรือถ้าได้จับได้ต้องได้ทำอะไรมีกิจการมีงานมีโครงการอะไรต่างๆนะคะคิดว่าในช่วงนี้เนี่ยนะคะ
ครับ 1 กับ2 นะ
1 กับ2 นี่
เหลือเวลาแค่ 2 วัน
เหมือนแค่ 2 วันเท่านั้นนะคะ
นะฮะ
1มีเวลาแค่2วันนะคะเท่านั้นที่จะทำให้เจ้าชะตานั้นได้รับผลประโยชน์เป็นกอบเป็นกำ
ครับ คนราศีพิจิกดูแล้วรีบเลยครับ
รีบเลยค่ะ
มา
วันที่1กับวัน
1 กับวันที่ 2
1 กับวันที่2เท่านั้นนะคะจะทำให้เจ้าชะตานั้นได้ลาภนะคะมีผลประโยชน์เป็นกอบเป็นกำนะทำขอให้ได้ทำเถอะนะคะพอหลังจากวันที่หลังจากที่2นะคะอาจารย์ดาวอังคารนี่จรมาอยู่ที่ราศีนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ครับพอวันที่ 3 ครับมาราศีตุลนะ
มาที่ราศีตุลนะคะมาอยู่ที่ราศีตุลเป็นประ
เป็นปะเลยครับ แล้วก็เป็นวินาศ
ตัวเจ้าชะตาเป็นประแล้วก็เป็นวินาศด้วยเมื่อเป็นประกับเป็นวินาศมันมีข้อดีนะอาจารย์นะ
เอา อ๋อเหรอเอาข้อดีก่อน
ข้อดีประเป็นวินาศแปลว่าความเป็นประ มันหายไป
อ๋อ
ความเป็นประมันหายไปก็แปลว่าความเป็นประก็คือสิ่งที่มัน ความเป็นประคือมันไม่ดีใช่ไหมคะคือมันน้อยมันนู่นนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่ดีอ่ะเป็นประมันไม่เหมือนเกษตรอุปมาจากราชาอุจาวิราชใช่ไหมคะเมื่อมันเป็นวินาศแปลว่าความเป็นประนั้นมันหายไป
ครับ อืม
หรือถ้าอริเป็นวินาศแปลว่าศัตรูหายไปศัตรูไม่มี
อ๋อ
ทีนี้เมื่อประเป็นวินาศนี่ความเป็นประมันอาจจะหายไปฉะนั้นเมื่อมันอาจจะหายไปหรือลดน้อยลงไปมันก็เหลือตัวเจ้าชะตาโดดๆ
ครับ
ตรงนี้นะคะทีนี้มันอยู่ภพวินาศเมื่อมันอยู่ภพวินาศเนี่ยแทนที่มันจะเสียมาก เพราะมันเป็นประมันก็จะเสียน้อยลงไปนะคะหรือเจ้าชะตาในช่วงนี้จะทำอะไรอะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงความเป็นวินาศมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าบางทีสิ่งที่เราคาดหวังไว้มันไม่ได้หรือสภาพจิตใจย่ำแย่ก็มีหรือมันอาจจะมีการ
อ๋อ
สูญเสียหรือมีอะไรเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะในช่วงที่ดาวอังคารจรเป็น
ครับ ครับ อาจารย์ครับ
วินาศ
ดาวอังคารจรเนี่ยมาอยู่ใน มาอยู่ในทวาร
อยู่ในแกนทวาร
นะครับ อยู่ในแกนทวารเสียไหม
อยู่ในแกนทวารนี่คือบอกว่าถ้ามันดีมันจะดีสุดๆถ้ามันเสียมันก็จะเสียหนักเหมือนกันเพราะมันอยู่แกนทวารเหมือนมรณะอยู่แต่ถ้ามรณะอยู่แกนทวารนี่
ครับ อืม
คนที่อายุอยู่แกนทวารนี่ยืน
อืม
อายุยืนแต่ถ้าประอยู่แกนทวารเนี่ยคือแกนทวารถามว่ามันดีไหมมันดีคือมันเป็นหลักมันเป็นเสาหลักก็ถามว่าถ้ามันวินาศแต่มันยังประคองตัวผ่านไปได้นึกออกไหมคะอาจารย์มันยังประคองตัวผ่านไปได้ให้มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเสียซะทั้งหมดมันก็อาจจะมีอะไรบล็อกหลังอยู่
ครับ อ่า
แบบนี้
แล้วตอนนี้พอดีมันมีดาว
นะคะ ดาวราหูฮะ
คู่สมพลเล็งอยู่
ดาวคู่สมพลเล็งก็ถือว่านี่นะคะดาวอังคารอยู่นี่นะคะมีดาวคู่สมพลเล็งนี่แปลว่าอะไรคะคู่สมพลคือ
อ่า ครับ
คู่ที่ทำให้มีความสำเร็จนะคะหรือช่วยกันประคับประคองให้มันดีขึ้น
ครับ
ฉะนั้นเมื่อมันเป็นคู่สมพลมันก็เหมือนตัวช่วย
อ่าก็ไม่เสียมาก
นะคะเหมือนตัวช่วยก็ไม่เสียมากนะก็ไม่เสียมากทีนี้บางคนคือยังไม่ทันได้ไม่คือไม่ได้พิจารณารายละเอียดว่าเห็นอังคารอยู่วินาศปั๊บ ตกใจ
อ๋อ
ใจเสียเลย
ผมกลัวคนพิจิตรใจเสียเพราะเห็นมาดูกันหลายคน นะก็เลยบอกว่าจริงๆไม่ได้เสีย
ไม่ได้เสียค่ะมันไม่ได้เสียคืออย่างที่บอกแล้วไงว่าความเป็นมันเป็นประก็จริงแต่ความเป็นประมันหายไปมันก็เหมือนทำให้เจ้าชะตาแข็งแรงขึ้นเพียงแค่ว่ามันอยู่ภพวินาศเท่านั้นเองทีนี้อาจารย์บอยก็ให้ข้อคิดว่ามันอยู่แกนทวารเมื่อมันอยู่แกนทวารมันก็บล็อกหลังเราได้ประคับประคองเราให้ผ่านไปได้ประกอบกับมีคู่สมพลอยู่
อ่า ครับ อืม มะเร็งอยู่
มันเล็งอยู่มันก็เหมือนกับว่ามีตัวช่วยขึ้นมาจากสิ่งที่เราคิดว่าเรา จะเสีย
อาจจะไม่เสียก็ได้นะ
กำลังใจเสียมันก็เลยมีกำลังใจดีขึ้นมาประมาณนั้นนะคะ
อ่า ครับ นะแล้วยังเพนเล็งอีกนะฮะ
โอ้โหเพนเลงอีกยิ่งดีใหญ่เลย
อืมนะฮะอย่างนั้นก็แปลว่าคนพิจิกไม่ต้องกังวลมากไม่ต้องกังวลมาก
ค่ะค่ะ อันนี้ก็ ไม่ต้องกังวลมาก ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ
ต่อไปมาดูการเงินของชาวราศีพิจิกนะคะ
อ่าครับ
การเงินคือดาวพฤหัส
ครับ
นะคะ
อ๋อทีเดียวครับอาจารย์ คนราศีพิจิกเนี่ยตั้งแต่วันที่18ไปผมอยากให้ระมัดระวังความเร็วของตัวเองหน่อย
ความเร็ว
เพราะดาวมันเสิร์ช
ดาวมันเสิร์ชโอ้ใช่ดาวมันเสิร์ช
อ๋อนะฮะ
ทำอะไรก็
ทำอะไรก็ใช้สติหน่อย
ใช้สติหน่อย
นะครับใช้สติหน่อย
ค่ะค่ะ
ตั้งแต่วันที่18เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะทีนี้มาดูค่ะอาจารย์ขาการเงินของชาวราศีพิจิกนะคะ
ครับ ดาวพฤหัส
เป็นดาวพฤหัสนะคะ
โอ้พักมาตั้งนานยังพักอยู่
ไป พักอยู่นานมากไปอยู่ที่ราศีเมษนะคะ
ครับ
1 2 3 4 5 6โหไม่โยกไม่จตุโกนไม่ตีโกนด้วยนะคะ
เล็งเลย
เล็งอยู่ที่ไม่เล็งด้วยค่ะไม่เล็งด้วยนะคะค่ะอยู่ที่ราศีเมษมันได้ตำแหน่งราชาฤกษ์ถามว่าการเงินได้ตำแหน่งราชาฤกษ์
อ๋อไม่เล็งไม่เล็ง ฮะเป็นหลิ ครับ ก็ไม่ต้องทำอะไร
ก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะเงินได้มาแบบง่ายๆได้แบบราชาไม่ต้องขอก็ได้
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถามว่ามันดีสุดไหม
ฮะ
ถามว่ามันดีสุดไหมเรามาดูนวางดาวการเงินของชาวราศีพิจิกนี่มาอยู่ที่ราศีตุลตรงนี้ได้
ถึงวันที่ 4ฮะถึงวันที่4
ถึงวันที่4ได้ตำแหน่งเทวีโชค
ครับ
ราชากับเทวีก็ถือว่า
สมบูรณ์
สมบูรณ์แต่
ครับ
นิดนึงมันมีราหูเนี่ย
คือ อ๋อ
มันมีราหูเนี่ยมาคู่กับดาวพฤหัสเนี่ย
ครับ
มันอะไรคะ85เนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูนั้นการเงินที่เรามันเป็นราชาแหละแต่มันก็นิดนิดนึงมันอาจจะ
ครับ โดนเบียดบังบ้าง
เบียดเบียนเบียดบังนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้
อาจารย์ครับพอวันที่ 4เนี่ย
ค่ะนวางเปลี่ยน
ระหว่างไปอยู่เป็นประ
เป็นประ
ที่ราศีกันแต่เป็นลาภนะ
ที่ราศีกันค่ะแต่เป็นลาภก็คือลาภมีโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้แต่มันเป็นประ
ได้ไม่สมบูรณ์
ได้ไม่สมบูรณ์ก็คือ ไม่แน่นอนแล้วก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่อาจารย์บอกได้
แต่ได้ไหม โอ้แค่ได้ก็โอเคแล้ว
แต่ แค่ได้อาจารย์มันได้เพราะมันอยู่ภพลาภมันเป็นประก็คือถามว่าขอร้อยหนึ่งได้เท่าไหร่50เป็นไปได้
เนาะ ก็ยัง ก็เอาสินะ
ก็เป็นไปได้นะคะ
ก็แปลว่ายังมีดี
ยังมีดี
ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ดีกว่าไม่ได้เลย
ใช่ขอล้านหนึ่งอาจจะได้800,000 แบบนี้แต่ประนี่ก็น่าจะไม่ถึง800,000นะคะ
ฮะ ครับ ไม่ถึงนะฮะครึ่งครึ่งก็เอาละ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งก็เอาละ
ไม่ถึง 800,000ถ้า800,000นี่น่าจะเป็นมหาจักรราชาอุจจาวิราชนี่มีโอกาสได้อยู่
ครับ
นะคะค่ะอันนี้ก็คือในเรื่องของการเงินของชาวราศี
พิจิกครับไปดูการงานครับอาจารย์
พิจิก การงานค่ะการงานของชาวราศีพิจิกนะคะ อันนี้
ครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนแรก
ครึ่งเดือนแรกนะคะชาวราศีพิจิกนะคะ
ราศีอาทิตย์ครับ
ค่ะกัมมะเจ้าเรือนนี่นะคะอยู่นี่นะคะนี่อยู่ที่ราศีสิงห์กัมมะอยู่ที่ราศีสิงห์
ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์ขาในครึ่งเดือนแรกดาวอาทิตย์อยู่นี่ใช่ไหมคะ
อยู่ที่ราศีกันครับ
อยู่ที่ราศีกันนี่ค่ะ
ครับ
นี่นะคะ เจ้าเรือนมาอยู่ที่ราศีกัน
มาเป็นลาภครับ
มันเป็นลาภของ
งานเป็นลาภนี่เขาบอกว่าได้เงินเยอะเนี่ย
งานเป็นลาภนี่เงินดีอะค่ะคือทำอะไรจับต้องอะไรมันเป็นกอบเป็นกำ
ครับ
ได้มาดีมากเลยแล้วที่สำคัญนะคะมันอยู่ร่วมกับพุธพุธเป็นเกษตร
แล้วอยู่ร่วมกับพุธ เป็นอุดด้วย
แปลพุธเป็นเกษตรด้วยเป็นมหาอุดด้วยแสดงว่าการงานของคุณที่จะได้มาในช่วงเดือนนี้1-4เนี่ย มันมีโอกาสนะคะที่คุณเจรจาอะไรนะคะหรือใช้คำพูดใช้การเจรจานะคะพูดแล้วได้เงิน เจรจาแล้วได้เงินเพราะอยู่
ครึ่งเดือนครึ่งเดือนนะครึ่งเดือน
ภพลาภครึ่งเดือนเท่านั้นนะคะ
ครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนแรก
เพราะมันอยู่ภพลาภยังไงก็ได้นะเนี่ยได้มาจากการเจรจาการพูดนะเนี่ย1-4 เนี่ยได้มาจากการเจรจาการพูดเลยเนี่ยการเป็นนายหน้าค้าประกันการอะไรต่างๆพวกนี้ที่ใช้การสื่อสารทั้งหลายพวกนี้นะคะมีโอกาสที่จะนำลาภมาให้แน่นอน
ครับครับ หมอดูดูรายการเราเยอะนะหมอดูก็ใช้ปากเหมือนกันไง
อ๋ อใช่ค่ะ
แปลว่าเป็นช่วงถ้าเกิดหมอดูที่เกิดราศีพิจิกนี่โอ้โห
เป็นช่วง ดีเลย
ครึ่งเดือนนี้ลูกค้าเข้าเต็ม
ครึ่งเดือนนี้นี่ ลูกค้าเข้าเต็มเลยโหอยากราศีพิจิกจังเลยอ่ะ
ครับ อยากราศีพิจิกเนาะ นะฮะ
นะคะค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในช่วงครึ่งเดือนแรกใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะต่อไปมาดูเรื่องของ
ครับ ครึ่งเดือนหลัง
ครึ่งเดือนหลังโทษค่ะ
มานี่แหละครับ
มาดินี่ครึ่งเดือนหลังนี่มาอยู่นี่
ตั้งแต่วันที่17ตุลาครับ
17ถึงตุลาคม
ตี 2:53 นาที
ตี 2:53มาอยู่ที่ราศีตุล
ครับ
นะคะมาอยู่ที่ราศีตุลตรงนี้ได้ตำแหน่งไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์เนี่ยมันได้ตำแหน่งเป็นนิด
ใช่ ตกน้ำเลย
มันตกน้ำเลยมันได้ก็คือดีในช่วงแรกก็เก็บหอมรอมริบไว้เพราะอีกครึ่งหลังนี่ไม่ให้คุณเมื่อไม่ให้คุณนี่ก็เดี๋ยวอะไรอะไรมันจะนะอาจารย์นะ
แล้วไปเจอกับแต่มันเป็นวินาศนะอาจารย์
ไปเจอกับ แต่มันเป็นวินาศเงินเป็นวินาศก็อย่างที่บอกนะคะว่าเงินเป็น
งาน
งานเป็นวินาศอ๋องานเป็นวินาศก็งานเสียด้วยนะคะงานเสียด้วยหรือเอางานเสียมาทำหรือได้งานจากสิ่งที่เสีย
หรือเอางานเสียมาทำดีไหม
ก็ได้ หรือได้งานจากสิ่งที่เสียก็ได้อย่างนี้นะคะหรืองานที่คนอื่นเขาไม่ทำอ่ะวินาศอ่ะงานที่คนอื่นเขาไม่ทำแล้วเราเอามาแก้เอามาทำเอามาแก้ไขเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงถือว่าดีหมดเลย
เราต้องระวังอุบัติเหตุไหมครับมี 13อยู่ในวินาศอยู่ในวินาศนะ
นะคะ อ๋อ13นี่ค่ะอุบัติเหตุ อยู่ในวินาศแต่13นี้ก็ไม่ต้องกังวลมากมันไม่เหมือน1ไม่เหมือน37
อ๋อ
13นี่มันแค่ตะปูตำหนามเกี่ยว
อ๋อแต่พูด
ตะปูตำหนามเกี่ยวค่ะอาจารย์
วัน พออีกวันเดียว18ปุ๊บ
5
พุธไม่ยอมมาเลย
พุธ ไม่ยอมพุธตามมาเลยนะคะพุธตรงนี้นะคะมาอยู่ในเรือน
ครับ
วินาศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
14มาอยู่ในเรือนวินาศบอกแล้วว่าครึ่งเดือนแรกนะคะพูดจาเป็นเงินเป็นทองหนังคนละม้วนพูดจาเป็นเงินเป็นทองการพูดคำพูดนำเงินนำราบผลมาให้แต่พอครึ่งเดือนหลัง14อย่าได้พูดอะไรเชียวนะคะพูดแล้วเดี๋ยวเงินหมดหรือว่าพูดแล้วเดี๋ยว
ดี หนังคนละม้วนนะหนังคนละม้วน กลัวจะพูดอะสิครับเพราะมัน 43ด้วยกลัวจะพูด
กลัวจะพูดใช่ไหมเพราะมัน 43 ด้วยกล้ามากกล้าใช้คำพูด
กล้าพูดผิด
กล้าพูดผิดผิดกล้าพูดผิดผิดคือแบบว่า ไม่รู้อะผิดถูกก็จะพูดอะนะคะกล้าเป็นคนที่กล้าใช้คำพูดนะคะเนี่ยค่ะก็อย่า
แล้วจะปากไวนะครับอาจารย์เพราะว่าพุธเนี่ยเสิร์ชดับครับ
ปากไว เสิร์ชดับอ๋อปากไวด้วย
เสิร์ชแล้วดับในวันที่14ถึง 18ฮะ
ค่ะ ปากไวด้วยนะคะค่ะก็ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี่ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดนะเดี๋ยวชาวราศีพิจิกเดี๋ยวจะทำให้การงานพลอยเสียไปด้วย
ต้องระมัดระวังคำพูดมากๆครับคนพิจิกครับ คำพูดทำให้การงานเสีย
คำพูดทำให้การงานเสียด้วยนะคะ
นะฮะ ครับ
ค่ะทีนี้มาดูเรื่องคู่ครองกันบ้างนะคะคู่ครองของชาวราศีพิจิกนี่
ครับผม ฮะ
ดาวศุกร์นะคะ
ไปอยู่การงาน
ดาวศุกร์มาอยู่การเงินแปลว่าคู่ครองนี่ มีส่วนในเดือนนี้
ครับ
มีส่วนสนับสนุนให้การสนับสนุนในเรื่องของกิจการงาน
ครับ
นะคะส่ง เสริมดีในเรื่องของ
ดีมากด้วยนะครับเพราะเป็นเพนครับ
กิจการงานเป็นเพนด้วยส่งเสริมดีในเรื่องของกิจการงาน
ครับ
นะคะดีด้วยนะคะ
ฮะ
เนี่ย นะคะ
ดังนั้น
การงานดีเรื่องงานการงานไม่ต้องเป็นห่วง
เรื่องการงานไม่ต้องเป็นห่วง ยกเว้นอย่างเดียวอย่าพูดให้เสียแล้วกัน
อย่าพูด ครึ่งเดือนหลังอย่าพูดให้เสีย
นะฮะ ครับ
ครึ่งเดือนแรกพูดเป็นเงินครึ่งเดือนหลังพูดแล้วเสีย
เสียเงิน
<laughs> เสียเงินค่ะนะคู่ครองดีค่ะคู่ครองสนับสนุนเรื่องการงานนะคะนี่ถ้าเป็นดวงกำเนิดนี่คู่ครองมาอยู่ในเรื่องการงานนี่เขาบอกว่าคู่ครองนี่ก็จะได้มาจากเพื่อนร่วมงานนะ
นะฮะ อ๋อ
ทำงานร่วมกันแล้วเจอกัน
ทำงานกันไปทำงานกันมาก็เลยทำลูก
มีบุพเพสันนิวาส <laughs> ได้เกณฑ์บุพเพสันนิวาสนะฮะ
<laughs>